มาแล้วครับ ของขวัญปีใหม่ของพี่มะขวิด นี่ครับเซตไก่กระทะ มีอาหารเม็ดโรยเล็กน้อย นี่ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอาพี่ออกไปจากบ้านก่อน แล้วเปิดประตูมาเจอไอเนี่ย เจอ กับหมูกระทะจานนี้ พี่จะเป็นยังไง นี่ พี่เมียวมะขวิดมะขวิดมานี่ก่อนเร็วมะขวิด นี่ ปีใหม่ป๋ามีขนมให้กิน พี่ขวิด ไปดูกันไปกลับบ้านไปดูเร็ว ไปพี่ขวิดไปทางนู้นไปไปพี่ขวิด ขวิดมาเร็วเร็ว มะขวิด มะขวิด มะขวิดมาเร็วลุกไปเร็วไปดูที่บ้านมีอะไรไปดู ไปดูเร็ว ไปดู ไปดู วิ่งเว้ยรู้เว้ย รู้เว้ย พี่ขวิดเปิดประตูบ้านดิ เปิดประตูบ้านดิ เปิดประตูก่อนก๊อกก๊อกเร็วก๊อกก๊อกข้างในเปิดเปิดอีกเปิดดังๆเปิด เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยอะไร มันคืออะไร ฮะ เอาไงอยากกินเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ของขวัญปีใหม่ป๋าให้พี่ขวิดชอบไหมคะ พี่ขวิดชอบไหม ชอบป่ะชอบชอบมาก เดี๋ยวสิอย่าเห่าสิถามคุยกันก่อน อันเนี้ยเนี่ยหมูกระทะเนี่ยไก่กระทะเนี่ย พี่ชอบไหม ชอบไหมชอบชอบ ชอบมากเลยเดี๋ยวก่อนอย่าเห่า ตอบอ่ะนั่งนั่งนั่งรอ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 อ่ะนั่งรอสินั่งรอดีๆนั่งรอหัวใจไม่นิ่งเลยเว้ย เฮ้ย ใจไม่นิ่งเลยเว้ย โอ้โห นี่ทั้งไก่ทั้ง KFC โอ้โห เอาไงอะ อยากกินแล้วใช่ไหมล่ะ อยากกินแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่ไม่ใช่บอกก่อน ใช่ไหมอยากกินใช่ เมียพร้อมยัง เมียพร้อมยัง นะ1 2 3แล้วกินเลยด้วยนะ เอานะ1 2 3ลุย เร็ว อนุญาตเร็วมาดิ มาดิมาเร็วอ่ะ ลุย อะไรก่อนอะไรก่อนไก่ก่อนชิ้นหนึ่งครับ โอ้โห มาเมียวมา เลือกเอาเลือกเอา เลือกเอาลูกอะไรอ่ะ เลือก อะไรเอาอะไรเอาไก่เว้ย โอ้โห หมูกระทะเลยมันจะสู้ไก่กระทะได้นี่เนี่ยป๋าจัดขนาดนี้เนี่ยดูสิเนี่ย กบกับกบกับ โอ้ยอาหารนี่ก็อร่อยไก่ก็ดี แม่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  โอ้โห เอา ป๋าจ๋าพี่คริสจ๋าป๋าขอได้ไหม ขอแบ่งได้เปล่าพี่ แบ่งได้เปล่า พี่แบ่งไม่ได้ โอ้โห นี่ครับ หมูกระทะปีใหม่ จัดไป มีทั้งไก่มีทั้ง KFC มีสเต็ก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไก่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  สวัสดีปีใหม่ครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับ นี่ ชีวิตมีความสุขเหมือนเจ้าแม่ตอนกินไก่นะครับ Happy New Year ครับงับ